เผื่อว่าเมล็ดมันมันโต
ผมไถตามหลังเลยครับ
อืม
อาจจะบางเมล็ดอาจจะไม่โตอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับคุณครูเรียนวิทย์มา
มันมีการแข่งแย่งนะนี่ถ้าใส่เยอะเกินไป
อ๋อครับ มันหงำกันนะครับ มันงาม
มันจะแย่งอาหาร
ถ่ายรูปด้วยหนู
อ๋อ
อ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่มาเข้ามาอีกหน่อย มาได้หลายคนมาได้หลายคน อ่ะหนุ่มๆนี่แหละนุ่ม
ภัทรกิจก็คือเธอนะ
อ่ะ อ่ะถ่ายไปกันนะ มีสูงมาก
บีต้องย่อ
ไม่เป็นไร โอเค
นี่ทำนา
<laughs> ทำนานแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะอันนี้คือสภาพดินแบบเดิมเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ย
สภาพดินที่มันยังไม่เคยไถเลย
ยังไม่เคยไถเลย
อ่าจะมีแปดกลุ่มอยากจะโยงไปเพาะพันธุ์เลย
ใช่
เออให้เขาศึกษาไปเลยตั้งแต่ตรงนี้แหละ
ใช่ศึกษาดิน
เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอะไรทุกอย่าง
อ๋ออยากเป็นที่ปรึกษา
เอ๊ วางแผนไว้อย่างนี้
อยากเป็นที่ปรึกษาใครอยากมาเป็น
นะ อันนี้คือแล้วเพาะพันธุ์เลยจะจะแบ่งกลุ่มแต่ว่าตอนนี้คือทำไปก่อน
อ๋อ
แล้วก็จะให้แยกศึกษาแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้เขารับผิดชอบเลย
ใครอยากอยู่โครงงานเพาะพันธุ์กับครูนะ ไม่อยากอยู่ ครูจะพาดู
ช่วย จะช่วยหนึ่งช่วยหนึ่งกลุ่มสองกลุ่ม
สำรวจดินน้ำ
ครูบีต้องมาช่วยอยู่แล้วแหละ
คุณภาพของดินที่มีผลต่อข้าว
ใช่ใช่ จะจะให้ศึกษา
คุณภาพของน้ำที่มีผลต่อข้าว
ค่ะจะมีดินมีน้ำมีแสงอากาศมีวัชพืช
ใช่ เนี่ยบีอยากทำธีมนี้
มีพวกเออ
ปีนี้อยากทำธีมนี้ธีมโก๊ก
อะไร นี่รู้ว่าอันนี้มันแข็งมากอ่ะมาถ่ายรูป
พี่โจมาหยอด มาถ่ายรูปเร็ว หยอดข้าวหยอดข้าว
แบบที่หมดแล้วถ่ายถ่าย
จะได้กินน้ำอยู่บ่
ฮะ
จะได้กินน้ำอยู่บ่
อ้าวต้องลองดูไง งานวิจัยเลยนี่
โอ้ยงานวิจัยบ่คะนี่
มามาเดี๋ยวเราจะ
มันจะเกิดไหม
ในเพาะพันธุ์หรือว่าอะไร
เดี๋ยวบีจะถืออันอุปกรณ์ให้เอาทำทาหยอดเขาสิใช่ลูก
วิชาเกษตรบวกเพาะพันธุ์
ทำทานจะได้กับวานอีหลี
ประวาดอีหลีอะไร
เออ งานที่อ่ะเอาเอากล้องเอากล้องให้ลูกหยอดหยอดหยอดถูกเขาหยอด
เอาหมายถึงว่าวานหรือว่าหยอด หยอดบ่ใช่ละค่ะหยอดหมองใด
อ่ะเฮ็ดตาไปลูกหลานเฮ็ดตาเฮ็ดตา หยอดน้ำเขา
กิน
เอากล้องให้เขาเราบอกแบดเอเบิร์ด
อันนี้ดิ
เออนี่เอาใช่เอาจับ
นั่นตัวนั้นของไผ่ตัวนั้น
โอ้ผู้หญิงคือแข็งแรงแท้ แทนที่จะเป็นงานผู้ชายนะงานจอบนี่
อาหารมากเลยลูก เออพอดีนั่นแหละ
สามารถทำได้
แรงอยู่แล้ว
รองเท้าฉันยังไม่
ถ้ามันห่างมากเราก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้
รองเท้าเปื้อนหมดแล้ว
เพราะว่าใส่
เอาหยอดเลยใช่ไหมนี่หรือหยอดไปแล้ว
ใช้กล่องเจ้า อ๋อ
อุ้ยกล้องพี่จุ๋มดีมากเลยอ่ะ
เออ
สมราคาบ่ล่ะ
สมแล้วค่ะ
แล้วก็จะ เอองามๆเด้อบัดนี้ห่วงใหญ่ๆเด้อ บ่ได้เล็ดของเด้นี่
นี่เขาเจ้าแม่ทำนา
เจ้าแม่เจ้าแม่เขา
เจ้าแม่ทำนา
แม่นเดี๋ยวหมู่เจ้าสิบ่ได้เฮ็ดเด้เดี๋ยวหมู่เจ้าสิบ่ได้เฮ็ด
เออพระเจ้าปฏิบัติจริง
เออ โอ้เขานี่ก็มาอย่างดีบ่คะพี่ยุ
มาแล้วหมู่บ้าน
พันของตะแหลมเลยแม่นบ่นี่
ระวังโดนหัวมันเด้อละอันนี้
ใช่ มะลิดอหนึ่งศูนย์ห้า
อืม เอทีเอาอันใส่ถุงขายนะบอกคะ
แม่แม่
ทีหนึ่งข้าวเหนียว
แต่ว่าดินมันคนละอันนั้นเลย
ค่ะคน จะมีว่า แต่ว่าดินมันงาม
ถ้าสวยมาก
งามเพิ่นว่า
สวยมากเลยตรงนี้จะเป็นดิน
ดินมันเป็นสีดำ
แล้วเวลาเกี่ยวก็เกี่ยว
ใส่หลับผ้าเป็นห้อง
สีเกียวเนาะบัดนี้
เกี่ยวกับพวกเจ้าแล้ว
ตาเราขึ้นมาหัก
ครบทุกกระบวนการทั้งเกี่ยวทั้งปลูกเลย เวลาเขาให้ไปช่วยพ่อแม่เนาะจะได้รู้ใช่ไหมรถเกี่ยวกันแล้ว